มันเป็นอะไรอ่ะที่ดีที่สุดสำหรับ คนที่ได้ทานรับประทานไปแล้วนะคะแต่พอเราถ่ายออกมาเนี่ยน้ำหนักเราจะลดเราทานข้าวหรือทุกอย่างเป็นปกติ ทีนี้ไออาการปวดหรืออักเสบตามข้อเข่าน้ำหนักเราก็ลดความดันเราก็ลดตอนนี้ไม่ได้ไปหาหมอนะคะหมอนัดเจาะเลือด ไม่ได้ไปแล้วค่ะเพราะทานตัวนี้มา ได้ประมาณสามกระปุกอาการที่เราแสบเข่าหรือว่าเราปวดเข่าเนื่องจากว่าเราเป็นช่างเสริมสวยมาก็สามสิบกว่าปีเราใช้รองเท้าที่สูงถึงแปดนิ้วยืนพอยืนแล้วหัวเข่าเราอะกระดูกทั้งทั้งหมดของร่างกายเราอะมันเสื่อมค่ะทีนี้กินไปแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะไปเสริมสร้างกระดูกของเรามันบำรุงกระดูกของเราได้ด้วยณตอนนี้น้ำหนักมันก็ไม่เต็มหกสิบแปดวิ่งได้ค่ะกลับมาใส่ส้นสูงอีกหกนิ้วแล้วค่ะ
วันนั้นมีงานเลี้ยงสัมมนานั้นลุงบอกว่าเดินไม่ไหว
วิ่งได้ค่ะ
เดินไม่ไหวหลังจากที่กินโอมเข้าไปกี่เม็ดคะ
อ่า ยังไม่ถึงกระปุกเลยค่ะแต่ทีนี้ทั้งหมดนี้สามค่ะ
เอ่อ วันนั้น วันนั้นที่งานสัมมนาเนาะตอนนั้นนลุงบอกว่าปวดขาเดินไม่ไหวเราจะกินยาแก้ปวดก็เลยบอกว่าให้ไปกินโอมซะ
ใช่ ค่ะ
กินไปสี่สี่เม็ดใช่ไหม
สี่เม็ด
กินไปสี่เม็ดเอาเอาไปเอามาไปเต้นบนเวทีเฉยเลย
ทาง
เอามากินเอามาใช้ กินไปกินมาก็เดินได้แบบนี้ค่ะมันสุดยอดไม่รู้จะพูดยังไงอะคือต้องกินอ่ะ
กินเยอะไหมคะ กินไปกี่กระปุก
หมดไป สามกระปุกอาจารย์โมยกไม่ขึ้นทำไงก็ยกไม่ขึ้นทรมานไม่เคยพบเคยเห็นก็มาเจอเอาตอนที่อะ ที่ล้มเนี่ยค่ะหมอบอกเป็นหมอนรองกระดูกหมอนัดผ่าแล้วค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ไม่ต้องกินยาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้รับยามาแปดเดือนแล้วค่ะ
ไม่ได้ยาแก้ปวดโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แปดเดือนแล้วค่ะยกมือให้หน่อยค่ะ
ตบมือให้หน่อยค่ะ
เส้นเลือดตีบ
ถ้ามีอาการยังไงคะแม่เป็น
มันมันมึนหัวค่ะแล้วมือเนี่ยจะเหี่ยวมากเลยมันจะซีดแล้วก็เหี่ยวทุกอย่างนะคะแต่พอกินมาเรารู้สึกว่ามันดีมือจะตึงขึ้นแบบเลือดมันเดินดีนะคะ
เริ่มเปลี่ยนแปลงกินกินกี่วันคะถึงเห็นผล
ก็มาสามชุดค่ะ แล้วก็มันก็ได้ดี
และตอนนี้หลังจากกินสามชุดแล้วแม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
มันสายตาก็ดีด้วยนะคะสายตาก่อนมองไกลๆเนี่ยจะมัวแต่ตอนนี้มอง
สายตาก็ดีขึ้น
ใช่มันมีส่วนผสมของสมุนไพรที่บำรุงตาด้วย
ใช่
อาจารย์ไอ มากเลย คราวนี้ก็เอาขึ้นไปบนเวทีมอบให้อาจารย์เป็นที่ระลึกที่มาแสดงให้นะครับ อาจารย์ก็กิน ไม่เกินประมาณห้าวันหกวัน อาการไอนี่เริ่มดีขึ้นณขณะนี้อาจารย์กินไปหมดแล้วหนึ่งกระปุก คราวนี้เป็นกระปุกที่สองสีแดงเนี่ยนะครับ เช้าสามแล้วก็เย็นสามไม่ไอเลย ไม่มีเลยปกติ <coughs> อยู่ตลอด ตลอด ครับเดี๋ยวนี้หายไม่
เราก็ไปอยู่นั่นเขาเขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาเป็นความดันเขาเป็นไทรอยด์เขาเป็นคอหอยพอกอะไรเนี่ยแต่เรารู้ว่าเขาเป็นนูนๆตรงนี้ว่าเป็นคอหอยพอกแต่อย่างอื่นเราไม่รู้พอเขากินไปเนี่ยโอมยี่สิบสี่พอเขากินไปสองกระปุกเนี่ยเขาก็เลยโทรมาถามว่าพี่ เออหนูว่าไปหาหมอมาหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วทีเนี้ยหนูไปเช็คร่างกายมาว่าความดันหนูว่าตอนเนี้ยความดันหนูเป็นปกติแล้วไทรอยด์เป็นพิษหนูก็ไปเช็คแล้วเลือดหนูปกติ แล้วถามว่าแล้วหนูอ่ะหมอหมอเขาก็ลดยาลงเนาะหมอเขาก็ลดยาลงพอหมอลดยาลงแล้วเนี่ยหนูไม่กินยาโรงพยาบาลได้ไหม
โอมยี่สิบสี่ให้ลองทานดูพอไปทานได้ประมาณสักอาทิตย์นึงก็รู้สึกอาการดีขึ้นนอนหลับแบบลึกสบายค่ะปกติจะลุกฉี่ ลุกฉี่แล้วก็พอลุกฉี่แล้วเราจะนอนไม่หลับเลยค่ะแล้วพอพอทานตัวนี้เข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราหลับลึกนอนหลับสบายเลยค่ะ
หลับสบายทุกวันเลย
เลย ใช่ค่ะ
ปกติต้องทานยานอนหลับไหมคะ
ทานยาเนี่ยค่ะยาแพ้อากาศ
จากเราที่กินอาหารที่มันไม่มีสุขภาพเลย เนื้อสัตว์แป้งไขมันนมเนยทุกอย่าง มันมีสารพิษหมด อาหารทุกอย่างมีส่วนผสมของสารพิษหมดนะคะอย่างอาหารที่สำเร็จรูปนี่ยิ่ง สารพิษเยอะเลย ก็อัดไปสามเม็ด หลังจากนั้นเวลาก็ทานโอมยี่สิบสี่
ทานสามวันแล้วต่อโอมยี่สิบสี่
ค่ะทานสามวันแล้วต่อโอมยี่สิบสี่
โล่งโล่งไหมคะอาจารย์วันล่า
โลกร่างกายเบาเลยเบาหวิวแล้วมีความสุขมากอารมณ์ดีมากเพราะเราได้ทานได้ล้างลำไส้พอดีจากนั้นก็ทานเช้าสามเม็ด แต่เนื่องด้วยจิราไม่ได้เราไม่มีเวลาจิราอัด เช้าหกเม็ด ก็เหลือสามเม็ดค่ะเพราะว่าร่างกายเราเราเรามันเส้นมันคลายแล้ว และตัวเราเบาแล้วค่ะค่ะประมาณนี้ก็ทานมาประมาณ สามถึงสี่กระปุก เราคิดว่าหนึ่งเราล้างสารพิษจากวัคซีน สองเรา ช่วยให้ร่างกายจากการที่ไปทำงานหนักแล้วออกไปเราต้องทนกับอากาศหนาวซึ่งเวลาหนาวทำยังไงคะกล้ามเนื้อเราจะเกร็ง เกร็งทุกส่วนทั้งภายนอกภายในใช่ค่ะ
สี่ไปหมดแล้วไปพบแพทย์พบว่าจากที่น้ำตาลสะสมของเรา เจ็ดจุดเก้า ไม่ค่อยจะลดมานานปีนะคะ ก็ทานไปแค่กระปุกเดียวนะคะ เหลือ หกจุดหก ค่ะ และหลังจากนั้น เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสามีที่บ้าน เป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นตามตัวประมาณ หกเจ็ด ตุ่มเขาบอกว่าเขาเป็นฝี ดิฉันก็เลยไปเอาโอม สองสี่มาให้ทาน ก็เดี๋ยวนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยอ่อนเพลียเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าโอมสองสี่เนี่ย เป็นสมุนไพรที่มีคุณภาพสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ต่อต่อยาไว้อะค่ะเขาก็กินดีขึ้นดีขึ้น มาครั้งไหนก็เจอทีละขวดทีละขวดนะคะแต่ว่าวันนี้เขามาอีก เขารับไปห้ากระปุกแล้วเขารับไปห้ากระปุกเขากินแค่สี่กระปุกอยู่เลยค่ะ เหี่ยวหมดเลยเขาบอกแม่แม่ดูสิจากน้ำเหลืองที่มันไหลอะแม่เขาว่างี้เนาะให้แม่จับให้อาจารย์แม่เอื้อจับดูเขาบอกแม่ดู แห้งหมดแล้วแม่เหลือนมหนูนิ่มหมดเลยเขาบอกแต่น้ำเหลืองเขาไหลเนี่ยเขาทนตลอดเวลาเลยนะคะน้ำเหลืองเขาไหลไหลเนี่ยตอนนี้แห้งหน้าตาผิวพรรณสดใส
คุณพ่อเนี่ยเป็นเบาหวาน แล้วก็ควบคุมน้ำตาลไม่ได้ แล้วก็เป็นแผลลึก แล้วก็ติดเชื้อบริเวณส้นเท้าถึงกระดูกเลย คราวนี้เราก็มองว่าในเคสของคุณพ่อเนี่ยมันเสี่ยงมากต่อการที่ต้องตัดเท้าด้วยสภาวะอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เราก็เป็นพยาบาลแล้วก็เราก็เจอแผลพวกนี้มาเยอะมาก แล้วในการที่จะทำให้แผลมันดีขึ้นอ่ะมันใช้เวลาที่นานมากๆเลย ต้องต้องดูเรื่องหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องยาเรื่องยาฆ่าเชื้อ แต่คราวนี้แต่ก็เลยแบบเลือกที่จะเอาตัวโอมสองสี่อะค่ะ ให้คุณพ่อทานควบคู่ไปกับการรักษาที่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะคุณพ่อแต่ต้องต้องผ่าตัดต้องแอดมิดนะคะ ก็ปรากฏว่าผลลัพธ์ของมันอะเร็วมากหมายถึงการสมานแผลการ healing ของแผลมันเร็วกว่าเคสทั่วไปที่ไม่ได้รับประทานตัวสมุนไพรโอมสองสี่อันนี้ชัดเจนเพราะว่าหมอบอกว่าหมอยังตกใจเลยบอกว่าเคสที่จะส่งตัวเข้าจังหวัด แต่วันนี้สามารถกลับไปทำแผลเองได้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องมาทำโรงพยาบาลบ่อยๆ อันนี้ค่ะมันก็คือเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ว่ามันแตกต่างระหว่างคนที่รับประทานตัวสมุนไพรโอมสองสีกับคนที่ไม่ได้รับประทานยา สมุนไพรโอมสองสีที่เป็นอาหารเสริมเนี้ยค่ะมันต่างกันชัดเจนเพราะถ้า ใครได้เห็นสภาพพ่อแต่คือทุกคนก็คือแบบแปลกใจบอกดีขึ้นหรอเพราะอย่างเคสพ่อแต่คือถ้าจัดลำดับหนึ่งถึงสิบอะค่ะว่าแบบดีคือหนึ่งยากสุดคือสิบพ่อแต่คือไม่เก้าก็สิบอะค่ะจะเป็นเคสประเภทนั้นนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องประสบการณ์ของของตัวตัวผลิตภัณฑ์โอมสองสี่ให้ทุกท่านฟังค่ะ
พี่ติ๊กได้ใช้โอมยี่สิบสี่เป็นยังไงบ้างคะได้ได้ทานเองแล้วก็ให้คุณแม่ทานด้วยเนาะ
ค่ะทานเองค่ะเอ่อจากปกติเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับเนาะเอ่อก็เลยพอดีว่าอาจารย์โมกับอาจารย์เต้เนาะได้เอาโอมยี่สิบสี่กับโอมสิบห้ามาให้ทดลองใช้ก็เลยลองใช้ดูว่าเอ่อเริ่มแรกเนาะเราทานโอมยี่สิบสี่ไปนะปกติก็เป็นคนที่ถ่ายยากเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็หลับยากผลปรากฏว่าระบบขับถ่ายนี่ดีมากนะคะดีมากแต่แต่ว่ามันไม่ได้ปวดท้องมันไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามันถ่ายถ่ายเหมือนถ่ายเราถ่ายปกติอะปกติเราเป็นคนที่ท้องผูกแต่กินโอมยี่สิบสี่ไปเนี่ย เราถ่ายเราถ่ายปกติเลย
แล้วแล้วอาการนอนไม่หลับเป็นมานานยังคะ
นอนไม่หลับค่ะโอ้โหอันนี้กินไปแล้วนี่หลับลึกมากเลยค่ะหลับลึกเลยรวดเดียวจบเลย
อืม เรื่องปวดเมื่อยปวด
อ๋อเรื่องปวดเมื่อยโอเคค่ะเรื่องปวดเมื่อยนี่หายปวดปวดเข่าเนี่ยปกติเป็นคนเดินขึ้นบันไดแล้วมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะหัวเข่าอ่าแล้วถ้าปกติตอนเนี้ยเราทานโอมสองสี่เข้าไปเนี่ยเดินปกติค่ะแข็งแรงแล้วก็เอ่อเราขับรถอ่ะเราทำงานแบบนี้เราขับรถเนี่ยทั้งวันทั้งคืนแต่ถามมันเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ล้าไม่อะไรเลยปกติดีมากค่ะถ้าอ่าอยากให้
แข้งปวดขา
ทุกคนที่รักสุขภาพเนาะได้ลองทานดูนะคะแล้วก็โอมสิบห้าโอมหนึ่งห้านะคะทั้งสองสองตัวนี้เราทานคู่กันนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ มีสุขภาพร่างกายที่ซี่โทรมอยู่แล้วเนี่ยมีคือเหมือนกับเป็นความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะเราแนะนำให้ทานโอมโอมยีโอมสองสี่นะคะโอมสองสี่เนี่ยก่อนหนึ่งกระปุกค่ะ
พี่ติ๊กเคยเอาไปให้คนที่เป็นเบาหวานความดันทานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะแล้วแม่เนี่ยแม่เอาไปให้แม่ได้ทานนะคะเอาไปให้แม่ทาน อ่าแม่จะเป็นคนที่นอนไม่หลับเหมือนกันนอนไม่หลับแล้วก็เหมือนแบบอ่อนเพลีย ไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย อายุแปดสิบห้าแล้วแอบกินยานอนหลับเพราะนอนไม่หลับ นี้พอเราเอาโอมสองสี่เนี่ยไปให้ทาน ถามว่าแม่เป็นไงบ้างโอ้ยหลับสบายเลยกินได้นอนหลับสบายเลย ถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่โอ้ยเก็บกวาดบ้านนู่นนี่นั่นแปดสิบห้าแล้วค่ะค่ะพอทานพอทานโอมสองสี่โอมหนึ่งห้าเข้าไปเนี่ยแกมีแรงแล้วก็แข็งแรงขึ้น
เหรอโอ้ ดีมาก